สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนค่ำๆนะคะ ไม่ค่ำเนาะประมาณ4 โมงเอามาพบกับแนวทางฮานอยของแอดนะคะ ตอนเช้าแอดก็ไม่ได้ลงหุ้นให้นะคะ ก็กราบขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าแต่เช้าเลยยุ่งแต่เช้าเลยลูกค้าก็เข้าแต่เช้า ไม่มีเวลาทำให้เลยนะคะ อ่ะมาดูของวันนี้นะคะฮานอยฮานอยยังไงแอดก็ต้องพยายามลงฮานอยให้ทันนะ แต่เฉพาะกิจน่าจะไม่ทันนะคะ ทันรอบพิเศษนะฮานอยตัวเด่นแอดวันนี้ 570495 นะคะ วิ่งรูด9กับ 5 ฟัน 9 นะคะ ฟัน 9 เมื่อกี้มีลูกค้ามา วิ่งรูด 9 กับ 5 ฟัน 9 นะคะ จากวินิตารางก็จะมี 4774 4994 9009 9779 5775 7007 5445 นะคะ เบิ้ลก็จะมี 5522 ส่วนตัวเจาะของแอร์ก็จะมี 4774 4994 5775 7007 นะคะ หรือใครจับวินในตารางดูก็ได้นะคะ จับวินในตารางดู ตัวที่แอดไม่ได้จับมาก็จะมี 4004 กับ 9009 นะคะ ตัวที่แอดไม่ได้จับมาเนาะ แต่ที่เน้นก็คือเน้นวิ่งรูด 5 9 กับ 5 ฟัน 9 นะคะอ่ะเดี๋ยวแอดจะลง 3 ตัวให้นะคะ อ่ะส่วน 3 ตัวนะคะ 3 ตัวก็แอดก็ได้แต่นี้นะ 570 579 479 495 570อ๋อ570 ได้แล้วนะ 570 709 950 แล้วก็ 705 นะคะทุกคน 705 950 705 เนาะก็ประมาณนี้ แต่ที่เน้นก็คืออย่าลืมนะคะ เน้นวิ่งรูด 9 กับ 5 แล้วก็ฟัน 9 ค่ะ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยๆทุกคนจ้า